สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แก้มค่ะ
ครับ วันนี้มาพบกับแก้มกัฟพากินพาเที่ยว เมนูนี้คือ ต้มยำปลานิลกินคู่กับหมูหวานนะครับ ก่อนจะไปกินฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับพร้อมแล้วไปเริ่มกินได้เลยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราชิมหมูหวานก่อนนะ เมนูโปรดเราเลยโอ้ย
มาทุกคนเรามาเริ่มชิมกันเลยอันดับแรก
กินกับข้าวก็อร่อยนะทุกคน ฝีมือคุณแม่เราทำนะทุกคน อร่อยแน่นอน
นี่โอ้ยอย่าทำหกดิดีนะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ลูกของติดเลย
โดนต้มยำปลานิล ลองกินเนื้อปลานิลดู
เนี่ยทุกคนนี่เลย
เนื้อนุ่มมากเลยนะทุกคน
ต้มมันนี้อร่อยมาก
ใช่ถูกต้อง เพราะมันคือฝีมือคุณแม่เรานะทุกคน อืม ก้มให้ดู บนกินกับข้าวร้อนๆอร่อยมากอันเนี้ย
บอกว่าตักปลาไปแล้วกินเลยไม่ต้องมาตักเอง
อืม มีก้างด้วยนะทุกคน
ทุกคนเนื้อปลาแบบนิ่มๆเลยอ่ะ มีก้างด้วย
ก้างแล้วทุกคน วันนี้ น้ำปลาเหมือนเดิม
ก้างแอบเยอะเลยเนี่ย อะไรขนาดนั้น
ยังไม่ได้ใจตักเห็นไหม
ก็ช้อนตักสิ
คนเนื้อปลาเด้งมากเลยนะ แล้วก็เปลือย อืม สำหรับ EP นี้พี่แก้มกัฟก็อิ่มไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ เจอกัน EP หน้านะครับ บ๊ายบาย